ขณะที่อ้าย รอความนี้ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนครับ มหาลัยเล่นเบิดแล้วตอนนี้ กำลังว่าง มาฮอดงานไวโพด สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ โอ้ มาไกล นะครับ มาไกล มาไกล วันนี้เดินทางมาไกลมากเลย นะครับ อันใดบ่เคยไลฟ์ก็สิไลฟ์เล่นบัดนี้ ขอบคุณหัวใจส้มครับ ขอบคุณหัวใจสีส้มนะครับ สวัสดีทุกคน น้องกานต์ น้องกานต์ไปอยู่จั่งใดมาจั่งใดอีหล่าคำแพง คือมิดแท้ อืม ขออนุญาตไลฟ์เปิดการมองเห็นแอปแดงนะครับ บ่ได้ไลฟ์จักเทื่อ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ชมลำ พี่น้องมาเบิ่งหมอลำเด้อครับ อยู่ศาลเจ้าไก่ต่อนครสวรรค์ครับวันนี้ มาไกลแรงครับ หนูออกมาแต่5 ทุ่ม หนูมาฮอดจนสิแจ้งครับ ขับรถบักเมื่อยเลย ขับรถไกลคักอีหลี ขับรถไกลมาก สวัสดีทุกคน คิดฮอดคิดถึงเด้อ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องซุผู้ซุคนครับ บ่ค่อยได้มาเว้า บ่ค่อยได้มาคุย พี่กินข้าวยังคะ อากาศหนาวไหม อากาศไม่หนาวค่ะ อากาศร้อนอยู่ อันนี้ก็เปิดแอร์นอนเล่น เดี๋ยวไปหาครับ อ๋อ มาครับมา ยินดีครับ ยินดี ยินดีครับ ยินดีทุกท่านเลย ขอบคุณนะครับ นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน บอสแพรแสดงอยู่ไหนวันนี้บอสแพรไม่มีงานครับ ขอบคุณหัวใจส้มครับ วันที่ 7 วันที่ 7พี่น้องนะครับ พี่น้องถ้าเบิ่งกำนันแพรนะครับ ออกทีวีเด้อ หลานเอาปลาให้ทานปลา เอาอะไรครับ เอาอะไรให้เหรอ ไม่เข้าใจครับ ค่อยๆพิมพ์เด้อ มากระนวนสนุกมาก ขอบคุณครับ หมอลำอลังการโชว์ไปกระนวนมื้อนั้นหนูก็ไป สวัสดีครับบอสนุครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มื้อนั้นหนูก็ไปกระนวนนะครับ หนูก็ไป สวัสดีทุกคน สวัสดีอีพ่ออีแม่ทุกผู้ทุกคน บ่ได้มาไลฟ์นำเล่นนำโดนแล้ว เว้านำแหน่ บ่มีหมู่ บอสนุกินข้าวยังครับ ยังไม่กินครับ เดี๋ยว ข้อยคือตอบคือจั่งข้อยเป็นไบโพลาร์หรือเป็นอิหยังเขาเอิ้นเป็นหยัง เป็นอัลไซเมอร์ <chuckles> ข้อยไปนั่งกินข้าวมาว่างหั้นนี่ ไม่เข้าใจเรื่องปลาเรื่องอะไรครับ นุไม่เข้าใจ ลอยกระทงมื้อนี้เล่นอยู่ศาลเจ้าไก่ต่อนครสวรรค์ครับ มาเลยมาเลย บ่มีคิวมากาฬสินธุ์บ่ โอ๊ย ฤดูกาลนี้คิวขึ้นมาหลายแม่นเพชรบูรณ์ยังว่า จักแม่นคัก เพชรบูรณ์อยู่อยู่มาเพี้ยฮอดศาลเจ้าไก่ต่อนครสวรรค์พี้ จักอิหยังซั้นดอกนะครับ วันพรุ่งนี้มีงานที่ไหน พรุ่งนี้ไม่มีงานครับ มีอีกวันหนึ่ง เกือบถึงหนูเลยค่ะ มาเลยครับ เพราะว่า นานๆทีเราได้มาทางนี้ทีนะครับ มันต้องรีบมาดูมาชมมาม่วนนำกัน มาเบิ่งเด้อ รอในกลุ่มแล้ว ปีนี้ไปเล่นแวงน้อยขอนแก่นบ่ครับ ไปครับ น้องโฟก กินข้าวแล้วค่ะ มานั่งกินข้าวกินสปาเกตตี้ อยากไปดูจังเลยรีบมา รีบมาเลย น้ำบ่อาบอยู่นี่ ไลฟ์สดอยู่นี่ ไลฟ์สดอยู่นี่น้ำบ่อาบอยู่ อืม